วันนี้เราจะมาเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องเก่าของเราให้กลายเป็น monitor กัน ขั้นตอนแรกเลยนะครับผมโทรศัพท์ที่ผมจะใช้เนี่ยจะเป็น Xiaomi redmi 5 plus นะครับผมเป็นโทรศัพท์เครื่องเก่าของผมเองนะฮะซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยปุ่ม power มันเสียไปแล้ว เดี๋ยวผมต้องแงะเครื่องเพื่อมาเปิดใช้งานมันกันนะครับผมโอเค อย่างต่อมาที่เราต้องใช้นะครับผมนั่นก็คือสาย USB นะครับผมซึ่งก็ใช้ที่มันเป็นหัวเดียวกับที่โทรศัพท์คุณต้องใช้นะครับผมซึ่งของผมก็จะเป็น micro USB นะครับผมประมาณนี้เลย ที่เหลือจะเป็นเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ล้วนๆนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนนะวิธีการใช้งานซอฟต์แวร์นะครับผมโอเคไปลองเริ่มดูกันก่อน
ก่อนจะไปทำอย่างอื่นนะ ผมขออนุญาตชาร์จแบตโทรศัพท์ก่อนนะครับผมเพราะว่าจะได้เป็นการ test โทรศัพท์ด้วยว่ามันติดอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าเนาะ
โอเค ตอนนี้แบตของเราเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้ว เดี๋ยวผมจะมาลองแงะเครื่องนี้ก่อนเพื่อเปิดเครื่องนะครับ ใครที่โทรศัพท์ไม่มีปัญหานะฮะ ตรงนี้ก็ข้ามไปได้เลยนะครับผม โอเค หลังจากที่ผมเปิดเครื่องได้แล้วเนี่ย ผมก็ได้ทำการลบแอปพลิเคชันที่ผมไม่ได้จำเป็นทิ้งไปนะครับ แล้วก็ ตรงนี้มันจะมีรหัสผ่านนะที่เราอาจจะต้องปิดนะ เพราะว่าตัวรหัสผ่านเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้เนาะ แล้วมันจะทำให้เวลาเปิดปิดเครื่องเนี่ยเสียเวลา หรือถ้าใครจะเก็บไว้ก็ได้นะ แต่ว่าตอนเปิดปิดเครื่องเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ต่อมา ก็คือตัวของหน้าแสดงการล็อกจอนะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยจะต้องเปิดหน้าจอนี้เป็น monitor เนาะ เพราะฉะนั้น เราไม่จำเป็นต้องให้มันพักจอ มันเสียเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็กดเลือกว่าไม่ต้องพักหน้าจอไปเนาะ ทีนี้กลับมาที่หน้าแรกของเรานะ ตัวของแอปพลิเคชันที่เราต้องใช้เนี่ยก็มีหลักๆไม่กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากแอปตัวที่1กันก่อนเลยดีกว่าเนาะ แอปแรกที่เราจำเป็นต้องใช้เลยเนี่ยก็มีชื่อแอปว่าmacrodroid เนาะ ซึ่งก็ตามตัวมันเลยนะ มันเป็นแอปที่ใช้ในการทำการมาโครกับระบบ Android ของเรา ซึ่งตัว setting ธรรมดาเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ ทีนี้ผมโหลดและติดตั้งเสร็จแล้วก็ขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับ พอเข้ามาหน้านี้เนี่ยให้กดที่มุมบนด้านซ้ายมือตรงนี้นะที่คำว่า add macro เนาะ ให้เราตั้งชื่อมันนิดนึงแล้วกันนะ ผมตั้งเป็น power off นะครับ ต่อมาตรง trigger ที่เป็นสีแดงเนี่ย ให้เราคลิกที่มุมบนด้านขวา เลือกที่ battery and power แล้วก็เลือกที่ power connected and disconnected เลือกเป็น power disconnected แล้วก็กดโอเค ต่อมาด้านล่าง action มันนะ สีฟ้าเนี่ย ก็ให้กดมุมบนด้านขวาเหมือนเดิม แล้วก็เลื่อนลงมา จะเจอคำว่า screen แล้วก็เลือกเป็น screen on off ทีนี้ตอนผมดูของฝรั่งมาเนี่ย เขาจะทำตัวนี้นะครับ ที่เป็นเขียนคำว่า screen off no lock เนาะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจำเป็นต้อง root เครื่อง ซึ่งผมไม่อยาก root เพราะว่ามันมีเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็เรื่องของปัญหาที่อาจจะตามมา เพราะฉะนั้นผมจะเป็นแค่ screen off ธรรมดาก็พอเนาะ แล้วก็กดโอเคไป
เสร็จแล้วให้เรามากดที่ด้านล่างขวาตรงนี้เนาะที่เป็นปุ่มตัวบวกแล้วก็ขีด3ขีดตรงนี้นะครับ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาเช็คนะครับผมที่ด้านล่างตรงนี้นะที่เขียนคำว่า macro นะครับ ทีนี้ให้เราดูนะว่ามันมีฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นมาหรือเปล่านะซึ่งอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ผมสร้างใช่ไหมเดี๋ยวผมจะอธิบายการทำงานของมันนิดนึงแล้วกันนะฟังก์ชันของมันเนี่ยก็คือตัว power ที่เป็น disconnected เนี่ย ก็คือถ้าสมมุติผมดึงสายตัวนี้ออกนะสายชาร์จออก ตัวสกรีนตั้งเป็น off เนี่ยก็คือหน้าจอของมันก็จะดับไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่านะ โอเคทำงานปกติเนาะทีนี้ที่ผมบอกไปว่าที่ฝรั่งเขาทำแบบรูทเครื่องเนี่ยก็คือเวลาเสียบเข้ามาเนี่ยหน้าจอมันก็จะผ่านการล็อกไปเลยนะไม่จำเป็นต้องผ่านตัวสแกนลายนิ้วมือหรือสแกนหน้าตาอะไรประมาณนี้เนาะแต่ ของผมเนี่ยคิดว่าไม่จำเป็นเพราะว่าเราแค่อาจจะปัดขึ้นหรือว่าเลื่อนแตะนิดๆหน่อยๆมันก็เข้ามาได้แล้วเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเนาะต่อมาอีกแอปหนึ่งที่เราต้องโหลดเลยเนี่ยก็คือแอปที่มีชื่อว่า spacedesk นะครับผม แอปนี้เนี่ยจะเป็นแอปที่ทำให้เราเชื่อมต่อคอมกับหน้าจอโทรศัพท์ของเราได้เนาะซึ่งเดี๋ยวเราลงแอปในนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปลงใน PC กันต่อเดี๋ยวเราไปดูใน PC กันเลย
ในส่วนของ spacedesk PC เนี่ยเราก็พิมพ์เข้าไปได้เลยเนาะว่า spacedesk PC นะครับก็เลือกลิงก์แรกเลย พอกดเข้ามาเราก็มาเลือกที่ดาวน์โหลดตรงนี้เนาะ แล้วเราก็เลือกเป็น Windows 10 64 บิตนะครับ อันนี้แล้วแต่นะสำหรับใครที่ใช้ 32 บิต ซึ่งผมคิดว่าไม่น่ามีและก็โหลดไปได้เหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็น 64 บิตเนาะก็โหลดไป ส่วนผมเนี่ยได้ทำการโหลดแล้วก็ติดตั้งไปแล้วนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำก็ทำไปเนาะ เดี๋ยวเราไปดูที่ setting กันเลยดีกว่า พอเราดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะ ให้เราเข้ามาดูที่โปรแกรม spacedesk ตรงนี้เลยนะ หรือถ้าใครไม่มีไอคอนเนี่ย ก็กดค้นหาใน Windows ไปนะคำว่า spacedesk Driver Console พอกดมาเนี่ยก็จะเข้ามาที่หน้าโปรแกรมของมันนะ ซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ให้เราแค่มาดูตรงที่ชื่อของมันเนาะ ซึ่งชื่อของมันเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะ อันนี้เป็นชื่อ PC ของผม ทีนี้เรากลับมาดูที่ตัวโทรศัพท์กันต่อ ตัวโทรศัพท์ของเราเนี่ยก็ให้กดเปิดโปรแกรมเข้ามาเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะเจอตัวเดสก์ท็อปของเราแล้วนะ เราก็มาเช็คชื่อว่าตรงไหม Windows ตรงกันไหมเลข IP อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครที่ไม่เจอหรือว่าไม่ขึ้นเนี่ย อาจจะต้องเช็ค network ของตัวเองนะว่าใช้ network วงเดียวกันหรือเปล่านะ ผ่าน Wi-Fi หรือว่าผ่านสายแลนวงเดียวกันหรือเปล่านะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไป Connect เนี่ย ให้เรามา Setting ตัวของ spacedesk ก่อนนะ ให้กดที่ 3 ขีดตรงนี้เลือก Setting แล้วก็เลือก Quality and Performance นะครับ ตรงนี้ให้เราเปลี่ยนนะ เป็น High นะครับผมจาก Low เป็น High จาก 30 Frame Rate เป็น 60 แล้วก็จากRendering 16 บิตเป็น 24 บิต ซึ่งโดยปกติเนี่ยผมจะแนะนำ2อันล่างที่ควรจะทำนะ ถ้าโทรศัพท์ของคุณ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ถ้าโทรศัพท์ของคุณมีสเปคที่ดีประมาณหนึ่งก็กด setting ตามผมได้เลยนะแล้วก็กดย้อนกลับนะครับ แล้วเราก็ลองกดเชื่อมต่อดู
พอเชื่อมต่อแล้วเนี่ยจะเห็นไหมครับว่าอันเนี้ยก็จะกลายเป็นหน้า PC ของผมแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองขยับเมาส์มาดูเนี่ยเห็นไหมเห็นเมาส์ไหมในหน้าจอโทรศัพท์เนาะ ทีนี้ บางคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยมันมีช่อง ด้านบนกับด้านล่างเนี่ยที่มันแบบแหว่งดำๆไปมันไม่ full screen อ่ะอันนี้ก็ให้เรามา setting ในหน้า Windows นะครับผมโดยการคลิกขวาเลือก Display Setting แล้วก็เห็นไหมจะมีหน้าจอเล็กๆเพิ่มขึ้นมาอันนึงนะครับผมเป็นหน้าจอที่ 4 ให้เราเลื่อนลงมานะจะเจอคำว่า Display and Resolution นะครับผมเนี่ยจะปรับจาก 800 คูณ 600 เป็น 2160 คูณ 1080 นะครับผม แล้วก็กด Keep Change ไป เห็นไหมพอเรากด Setting ปุ๊บเนี่ยหน้าจอของมันก็เต็มขึ้นมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมลองเลื่อนไปดู นี่เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหน้าจอโทรศัพท์ของเรานะถ้าบางคนเห็นว่ามันกระตุกกระตุกเนี่ยก็อาจจะเป็นที่เรื่องของ network หรือว่าเป็นเรื่องของสเปคโทรศัพท์ที่อาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการ setting ของตัว spacedesk แหละต่อมาอีกโปรแกรมหนึ่งนะที่เราต้องใช้นะครับนั่นก็คือโปรแกรม AIDA64 Extreme นะครับซึ่งโปรแกรมนี้เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่เราใช้ในการ ดูอุณหภูมิของคอมเราเนาะ พอเข้าเว็บมาแล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลด แล้วเลื่อนลงมาเนี่ยจะเจอคำว่า aida64 Extreme ตรงนี้นะครับให้เรามาดูที่ปุ่มสีเขียวๆตรงนี้นะที่เขียนคำว่าดาวน์โหลดก็กดไป แล้วเราก็กดลิงก์แรกไปเลยนะครับ ทีนี้ผมเนี่ยดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งไปแล้วก็ให้คุณเนี่ยดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ setting กันต่อเลย พอเข้ามานะทีนี้ให้เรามากดที่มุมบนด้านซ้ายตรงคำว่าไฟล์นะครับเลือก preference นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านซ้ายมือจะเจอคำว่า sensor panel ทีนี้ให้เรามาติ๊กคำว่า show sensor panel แล้วลองกด apply ดู จะปรากฏหน้าจอสีน้ำเงินนะครับอยู่ตรงนี้นะเป็นหน้าจอเล็กๆอันนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอที่เอาไว้ใช้บอกอุณหภูมิต่างๆของเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนาะซึ่งมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะไปหาธีมดูแล้วกันทีนี้ถ้าใครที่ไม่รู้ว่าจะหาธีมยังไงเดี๋ยวลองพิมพ์ตามผมดูนะครับ ให้เราเข้ามาที่ ตัวเบราว์เซอร์นะแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ aida64 sensor panel template อันนี้คุณจะรู้ได้ไงว่าไซส์ของคุณคือไซส์อะไรก็ให้ดูที่ setting หน้าจอที่ผมบอกไปนะตรง display resolution ตรงนี้นะซึ่งของผมเนี่ยมันเป็น 2160 คูณ 1080 มันไม่ใช่ไซส์มาตรฐานนะไซส์มาตรฐานมันควรจะเป็น 1920 แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้เราไปแก้กันที่หลังได้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีแก้ด้วย พอเลือกมาเนี่ยเราก็ลองหาดูรูปนะครับว่าเราถูกใจอันไหน เดี๋ยวผมขออนุญาตหาสักครู่หนึ่งแล้วกันสมมุติผมเจอ ธีมที่ผมถูกใจแล้วนะครับผมก็ให้คลิกเข้าไปได้เลยนะครับผมมันก็จะมาที่หน้าฟอรัมของ Community AIDA นั่นแหละ ทีนี้เราก็มาดูว่าเราชอบอันไหน ซึ่งเราอาจจะต้องเช็คให้ดีๆนะ เพราะว่าบางทีเราพิมพ์ไซส์ไปเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้หาไซส์ที่ตรงกันมาให้ อย่างนั้นเนี่ยเป็น1024คูณ600นะ เป็นไซส์เล็กกว่าผมที่ผมใช้นะผมเพราะฉะนั้นผมใช้ไม่ได้นะ ก็ลองหาดูนะ ซึ่งเว็บเนี่ยคือถ้าคุณอยากจะโหลดอะไรจากเว็บนี้นะครับ คุณต้องสมัครสมาชิกก่อน ก็สมัครสมาชิกไปดีกว่า เพราะว่ามันมีให้โหลดเยอะมากๆเลย แล้วก็มีทั้งแบบที่คุณ น่าจะถูกใจด้วย แต่ทีนี้ผมไปเจออยู่เว็บนึง เป็นเว็บที่ผมคิดว่าเขาทำได้สวยดีนะ นั่นก็คือเว็บนี้เลยครับ Moderno นะฮะ เนี่ยเขาจะทำเว็บแบบ ดูออกมา clean clean ดีนะ ผมรู้สึกชอบมากเลยสมมุติผมชอบตัว Classico นะครับผมตัวคลาสสิกของเขาเนี่ยก็คลิกไปนะผม เนี่ยเลื่อนลงมานะเขาก็จะมีให้กดดาวน์โหลดแล้วก็ดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยดาวน์โหลดมาแล้ว ตัวที่ดาวน์โหลดเนี่ยพอเปิดมามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ มันก็จะมีไฟล์หลายไฟล์มากๆเลย 3-4 ไฟล์เนี่ย ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันแบ่งตามไซส์นะครับผม ซึ่งอันเนี้ยมันก็มีตั้งแต่ 800คูณ480 ไปยัน Full HD เลย 1920คูณ1080 เนาะ ซึ่งไซส์ของผมเนี่ยจะเป็นไซส์นี้ที่ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ ก็จะดึงลงมาเลย ทีนี้วิธีการเปลี่ยนไอ้ตัวสีน้ำเงินเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ ให้คลิกขวาแล้วก็เลือกที่ Sensor Panel Manager เนาะ ผมขอเตือนไว้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเผื่อใครกลัวมีปัญหานะครับ ไอตัวสีฟ้าๆเนี่ย มันไม่มี backup หรือว่าสำรองให้นะ ให้คุณ Export ออกมาก่อนนะครับผมเพื่อที่จะเป็น backup ทีนี้ถ้าคุณ Export ออกมาแล้วคุณ Import เลยครับ แล้วก็มาเลือกที่ไฟล์ที่คุณ แตกไฟล์มานะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับผมที่ผมแตกไฟล์มานามสกุลSensor Panel แล้วก็กด Open ไป เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นว่ามันจะให้คุณเขียนทับเลยหรือเปล่านะ แน่ใจหรือเปล่าก็กด yes ไปนะผม โห นี่ เป็นไซส์ Full HD เลยนะครับผมไซส์ใหญ่มาก ทีนี้ บอกไว้ก่อนนะเผื่อใคร โหลดมาแล้วมันมีปัญหาเช่น พี่ครับตัว CPU หรือว่าตัว Hertz อย่างเงี้ยมันเป็นภาษาต่างดาว หรือว่าเป็นคำว่าtrial นะผมก็ให้เราคลิกขวาเลือกคำว่า modify ตรงนี้เนาะ แล้วเราก็สามารถเลือกได้หมดเลยจริงๆ มันสามารถเลือกได้ยันกระทั่งแบบเนี้ย อันนี้เป็นตัววัด CPU ใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่อยากเอามาวัด CPU เราเอาไปวัดเป็นเวลาก็ได้นะครับผม หรือไอตัวภาษาต่างดาวเนี่ย จริง ๆ มันเป็นภาษาต่างดาวใช่ไหม เราก็อาจจะกดแบบเป็นCF หรืออะไรก็ได้นะผมที่เป็นการบอกแล้วแต่ของเราเนาะ แต่ของผมเนี่ยมันไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นก็กดข้ามไป ทีนี้เราก็ลากลงไปได้เลยนะ มาวางไว้ที่หน้าจอโทรศัพท์ของเรานะครับ ประมาณนี้ สมมุติผมเซตไว้ประมาณนี้ นะครับผม คุณก็จะเห็นว่า เอ้ย มันมีไอ้ taskbar ข้างล่างเนี่ยที่มัน มาบังตัวนี้ให้มันไม่สวยเนาะ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยมันเป็น แถบ สีของเดสก์ท็อปเนี่ยมันไม่สวยเลยนะครับ เราก็สามารถปรับแต่งได้อีกนะ ให้เรามาดูที่ตัว preference เหมือนเดิมนะครับ ตอนแรกไม่ติ๊กอะไรเนาะ เราก็มาเลือกนะครับผมติ๊กที่คำว่า lock panel size แล้วก็ keep sensor panel the topmost window นะครับ ก็คือให้มันอยู่ด้านบนสุดตลอดเวลาเลย ตัว lock panel size เนี่ย ให้เรามาปรับตัวไซส์ตรงนี้ด้วยนะ เป็นไซส์แบบที่คุณต้องการเลยนะผม ซึ่งไซส์ของผมเนี่ย อย่างที่บอกไปมันเป็นไซส์ 2160 คูณ 1080 นะครับ 2160 คูณ 1080 แล้วก็ให้มาเลือก color เป็นสีดำแล้วกันนะ จะได้ตรงกับธีมของเรา กดโอเคไป แล้วเราก็กด apply ไปครับ เห็นไหมฮะ พอกด apply เสร็จแล้วเนี่ย ตัวของโทรศัพท์เราเนี่ย ก็จะกลายเป็นสีดำนะ ก็ดูดีขึ้นมากว่าเดิมนิดนึงแล้วกันนะครับผม ทีนี้คุณก็อาจจะมีปรับเพิ่มลงมานิดนึง จัดให้สวยงามตามสไตล์ของคุณนะ โอเค เนี่ย คุณก็จะได้หน้าจอแสดงผลข้อมูล คอมพิวเตอร์ของคุณแล้วนะครับผม แล้วก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับตอน setup นะครับผม เวลาเปิดปิดเครื่องนะ มาที่ General ตรงนี้นะครับผม ให้เรามาเลือกที่โหลด aida64 at startup นะครับ แล้วก็ติ๊ก display AIDA splash screen at startup ออกเนาะ แล้วก็มาเลือกตัวนี้แทนนะครับผม ซึ่งไอตัวเนี้ย2ตัวเนี้ยก็คือทำให้เวลากดเปิดเครื่องมาเนี่ย ทุกครั้งที่เปิดเครื่องเนี่ย มันจะโหลดโปรแกรมนี้ขึ้นมาเป็น backup ด้วยนะครับ แล้วก็ไอตัวminimize เนี่ยก็คือตัวหน้าจอของมันนะครับ มันก็จะไม่ต้องมาอยู่รกหูรกตาตรงแถบ taskbar ด้านล่างด้วยนะ แล้วเราก็กด apply ไป กดโอเคนะครับ ลองกดพับไปดู เห็นไหม taskbar ด้านล่างก็ไม่มีโปรแกรมของมันแล้วนะครับผม ไปอยู่ทำงานเป็นเบื้องหลังแทนนะ นี่เลย
และนี่ก็คือทั้งหมดของการนำโทรศัพท์เครื่องเก่ามาทำเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิคอมพิวเตอร์นะครับผม ไว้โอกาสหน้ามี trick อะไรเจ๋งๆมาสอนอีก ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ไปแล้ว